พระศาสดา ตรัสเรื่องของความรัก ว่าจริงๆแล้วมันเป็นโทษอยู่พอสมควรเหมือนกัน แต่มุมที่ดีเนี่ย มุมดีก็มีเหมือนกัน การที่เรามีความรักในสิ่งใดเนี่ยมันจะเรียกว่าเป็นองคุณเครื่องให้เกิดความสำเร็จ ที่เรียกว่าอิทธิบาทสี่มีฉันทะวิริยะจิตตวิมังสาตัวฉันทะเนี่ยคือความพอใจรักใคร่ โยมจะทำอะไรให้เกิดความสำเร็จโยมต้องมีความรักใคร่พอใจในสิ่งนั้นก่อน ถ้าโยมไม่พอใจที่จะทำอะไรเนี่ยไม่สำเร็จแน่ความเพียรมันจะไม่ต่อเนื่องเราจะไม่อยากทำแต่ถ้าเราอยากทำงานตรงเนี้ยเราจะพอใจทำ มันจะสำเร็จจนได้ แต่ตัวฉันทะพระตถาคตก็บอกว่า ทุกใดๆในโลกนี้ทุกทั้งหมดนั้น มีเพราะฉันทะเป็นมูลมีเพราะฉันทะเป็นเหตุเพราะว่าฉันทะเป็นมูลเหตุของความทุกข์ ทั้งในอดีตปัจจุบันอนาคตทั้งหมดเลย ตัวความพอใจเนี่ยเป็นมูลเหตุของความทุกข์ทั้งปวง ไม่ดีอีกแล้ว ไม่ว่าจะอดีตอนาคตปัจจุบัน ความพอใจจะทำให้เกิดความทุกข์ขึ้นมา โยมพอใจใน ดอกไม้อันนี้ ต่อไปดอกไม้เสื่อมปั๊บเนี่ยโยมก็ทุกข์ เพราะสิ่งที่โยมพอใจมันจะไม่ได้อยู่คงที่มันจะมีการเปลี่ยนแปลง โยมพอใจในแก้วใบนี้เมื่อแก้วร้าวโยมก็ทุกข์แก้วแตกโยมก็ทุกข์ พอใจคนคนนี้พอคนคนนี้เปลี่ยนแปลงโยมก็จะทุกข์ และโยมจะคาดหวังให้สิ่งที่มีการเปลี่ยนแปลงไม่เปลี่ยนแปลงนั้น เป็นการคาดหวังที่ไม่ถูกต้อง เพราะธรรมธาตุในโลกนี้มีแต่การเปลี่ยนแปลงทั้งสิ้น พระองค์ตรัสกับคามินิ ทุกใดๆที่เกิดขึ้นแล้วในอดีตทุกทั้งหมดนั้นมีฉันทะเป็นมูลมีฉันทะเป็นเหตุเพราะว่าฉันทะเป็นมูลเหตุแห่งทุกข์ และทุกใดๆอันจะเกิดขึ้นในอนาคตทุกทั้งหมดนั้นก็มีฉันทะเป็นมูลมีฉันทะเป็นเหตุเพราะว่าฉันทะเป็นมูลเหตุของความทุกข์ มีความพอใจในอะไรไม่ได้เลย แต่ถ้าจะพอใจในสิ่งที่ทำให้เกิดประโยชน์ พระตถาคตบอกว่าต้องมีธรรมาราโมมีธรรมเป็นที่มายินดี ปหานาราโมมีการประหารกิเลสเป็นที่มายินดี อัพยาปัชชาราโม มีการไม่พยาบาทเป็นที่มายินดีปวิเวการาโมมีความวิเวกเป็นที่มายินดีแล้วก็มีความไม่เนิ่นช้าเป็นที่มายินดีอย่างนี้ถ้าโยมยินดีในสิ่งเหล่านี้ อันนี้เป็นประโยชน์